ความเดิมตอนที่แล้ว
นี่ผมนี่คือน้องแมวแมวส้มนี่ไงไหม แมวมองแล้วเนี่ย น่ารัก ได้แมวแล้วจ้ะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับที่ผมกล่าวเพราะว่าผม newzkung กับเกม yandere simulator Demo part ที่ 3 นะวันนี้จะมาเก็บตกอีเวนต์อีกมากมายที่ยังขาดไปรอบนี้จะเน้นไปที่อีเวนต์ของตัว raibaru แล้วกันนะผมไปทาง raibaru บ้างเดี๋ยวคนดูเบื่อ osana นะผมจะมาทำการไล่ตามไอแผนการร้ายชีมนี่เองหน่องจะเจออะไรบ้างกับ raibaru ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยแล้วกันนะครับผมมานี่จะมาหา raibaru จังวันนี้ทำการผูกมิตรตัวละครแล้วก็ลองฆ่าเธอแล้วกันนะผมวันนี้ก็คือไปที่หน้า favor ตอนนี้ผมจะเน้นไปที่ตัวนี้นะผมโดยการต้องหาไอแต้มกนเองแหละผมทำไม่ได้นั่นเองนะผมจะเนี่ย distract poison shame อะไรนี่เองนะผมอันนี้ poison มันแค่ส่งไปห้องน้ำคือแปลว่าแค่วางยาทุกไปใช่ไหมคือวางยาอ้วกเฉยผมว่าน่าใช่แล้วก็ shame คือทำให้ raibaru ออกห่างจากโอสนะโอ้แล้วก็ค่าน่าสนใจมากโอเคก็คือเก็บตอนนี้เก็บแต้มประมาณ10กว่าแต้มนะผมก็ต้องเก็บแต้มไอ้พวกยานี่ด้วยยาทำให้อ้วกด้วยนะผมนั่นเองก็คือน่าจะเป็นตัว ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม emetic ก็คือต้องเก็บประมาณ50แต้มเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มแต้มกกนสักครู่กันนะผมเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวโอเคเรียบร้อยแล้วผมได้ตอนนี้ได้แต้มกก น 50แต้มแล้วนะครับผม
What do you need?
ได้เวลาเริ่ม distract แล้วนะผมโอเคข้อแรกทีละข้อนะผม distract raibaru โอเคเรียบร้อยก็คือต้องคุยกับบูโดอ๋อตัวหลอกล่อ
Pleasure doing business with you.
raibaru ก็คืออ๋อไอเว้นคุยกับบูโดแล้ว quest บูโดอ๋อ ที่บูโดบอกว่าให้ไปหา raibaru แล้วลากอ๋ออันนี้ผมก็ทำในตอน mod เรียว demo แล้วนะผมรอบนึงเดี๋ยวผมทำอีกทีก็ได้มาก็คือต้องมาคุยกับบูโดนั่นเองนะผมแล้วก็กดไอหัวข้อ other topic นั่นเองนะผมเพื่อที่จะขอทำ task ภารกิจนั่นเองนะผมทางซ้ายนี้อันนี้คือเว้นที่บูโดอยากเชิญประธานคนเก่าก็คือ raibaru นั่นเองนะผมมาที่ชมรมอีกครั้งนึงเพื่อที่จะสอน เนี่ยคนอื่นครั้งสุดท้ายก็ว่าไปนั่นเองนะผมเป็นที่งานในการหลอกล่อ raibaru ออกมาแล้วก็ทำให้เราฆ่าโอซาคนเดียวตอนนี้อยู่คนเดียวได้นั่นเองนะผมลองทีนึงเหมือนกันนะเพื่อที่จะดูว่ามีขอบคุณตอนท้ายไหมเคยแล้วตอนเล่น mod อ่ะไม่ขอบคุณนั่นเองนะผมตอนที่เราคุยกับบูโดอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันบูโดมันเงียบไปเลย มันแบบว่าเมินเฉยก็เลยว่าจะลองอีกทีนึงเฉยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อมีคำพูดใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนั่นเองนะผมมาโอเคแล้วบูโดจังเธอเยี่ยมชมรม martial art หน่อยได้ไหมอ่ะมีคนอยากจะฟังคำพูดของเธอสักหน่อยก่อนจากไปอะไรเงี้ยอ๋อฉันสนใจมากอยู่แล้วนะการที่จะไปที่ชมรมการต่อสู้นะรู้เปล่า ผมดีที่ได้เจอบูโดอีกครั้งหนึ่งอะนะ
I'll head there right away.
เดี๋ยวไป เลยกันนะ
I'm sure Osana will be fine by herself for a little while, right?
ฉันมั่นใจว่า โอซานะน่าจะปลอดภัย สักพักหนึ่งนะตอนนี้ไม่มีฉันนะโอเคนี่ไงมีบทใครเล่ามีแค่บทพากย์ที่ผมตอนเล่น mod เองนะผมตอนนี้มีตัวข้อความแล้วบอกว่าเนี่ยจะไปหาบูโดได้แล้วตอนนี้ถ้าผมกะอีเวนต์นี้ดีๆผมสามารถจะฆ่าโอซานะได้ง่ายๆเลยนะนั่นเองนะแบบว่าเนียนๆแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยนั่นเองนะผมเพราะว่าวิธีนี้เทียบกับวิธีวางยาง่ายกว่าเวลาใช้น้อยกว่าด้วยแล้วก็รวมถึงใช้ของน้อยกว่าด้วยไอยาเยอะพวกนี้ไม่ต้องใช้ด้วยซ้ำนั่นเองนะผมเราสามารถจะจัดการอีเวนต์นี้ได้ง่ายดายมากๆนั่นเองนะผมโอเคผมก็ยืนรอดูสถานการณ์ด้วยนะผมว่าหลังจากที่คุยเสร็จแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไหมจะวิ่งกลับไปเลยหรือเปล่าหรือว่าบูโดจะตอบสนองอะไรหรือเปล่านั่นเองนะผมเนี่ย โอเคอ๋อเข้าไปฝึก ต่อโอเค
Welcome to the Martial Arts Club.
บูโดก็กด Tab ดิ
What brings you here?
นี่ไงโอเคมีคำพูดนะผม
It's a lot more comfortable here than I expected.
เธอสบายใจกว่าที่ คิดนะเนี่ย
It was wrong of me to assume that things would be awkward between us.
เข้าใจผิด ว่าเธออาจจะประมาทหรือเปล่ากับพวกเราอะไรเงี้ย
Beneath her.
ว่าเธอจะแค้นพวกเราเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่แค้นแล้วขอบคุณมากที่ช่วยเหลือนะ
Thank you so much for your
นี่ไงมีบทพูดเพิ่มเติมตอนท้ายนะผมขอบคุณเราเพิ่มเติมโอเค อันนี้เป็นเพื่อนกับบูโดได้ด้วยคือเป็นอีเวนท์ที่ได้2อย่างไงพร้อมกันนะผมได้ทั้งเป็นเพื่อนกับบูโดด้วย เช่นกันรวม
Welcome to the Martial Arts Club.
ถึงเนี่ยกด ask favor follow me ได้นะผมด้วยอ๋อนี่ก็คือวิธีจัดการวงการ
What brings you here?
raibaru จังแล้วก็เป็นมิตรกับบูโดนั่นเองนะผม
What?
ต่อไปเราจะมาลองที่ข้อ2คือการวางยา raibaru จังนั่นเองนะผมข้อนี้
Pleasure doing.
อีกวิธีหนึ่งการทำให้ raibaru อยู่ห่างจากตัวโอซาได้นะผมเราไปเอายา emetic poison ก็คือยาที่ทำให้อ้วกนั่นเองนะผมมี3วิธีคือข้อ1คือซื้อจากอินโฟตังก็ได้ง่ายๆนะผมข้อ2คือเข้าชมรมทำสวนแล้วก็เอากุญแจมาไขแล้วก็จะมียาเบื่อหนูนั่นเองนะผมข้อ3คือขโมยกุญแจแล้วก็ไปโดนั่นเองนะผมข้อ3กันนะง่ายๆเลยแล้วก็ค่อยวางยาที่เป็นโตของ raibaru ตอนที่เธอเผลอนะผมก็เดี๋ยวทำตอนเที่ยงได้โอเคส่วนข้อ shame raibaru ก็คืออันนี้ เป็น
Pleasure doing business with you.
เงื่อนไขน่าสนใจนะเกมมีเงื่อนไขเยอะนะผม โอเคข้อแรกคือเราต้องถ่ายภาพหน้า raibaru ก่อนข้อ2คือคุยกับนักเรียนทุกคนนึงฮะ คุยทุกคนเหรอ Every student in school and gossip about จริงจังวะเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ซื้อ Skimmy Sexy Panty ทำให้ค่านินทาแรงกว่าเดิมอ๋อคือถ้าเกิดนินทาเรื่อง raibaru จังแล้วแต้ม raibaru จังลดต่ำกว่าลบ33อ่ะเธอจะเลิกอยู่กับโอซนะนะผมนั่น ง่ายๆคือไม่ต้องทุกคนก็ได้โอเคเราจะซื้อ Skimmy Sexy แต่ผมว่าโอเคน่าสนใจนะน่าจะเร็วกว่าแล้วก็เดี๋ยวว่าจะลองเป็นวันอื่นแล้วกันนะผมเพราะนี้มันน่าจะยาวเกินไปแล้วก็แล้วอีกอันหนึ่งที่ผมอยากลองคืออันนี้นะผม เงื่อนไขก็คือ
Pleasure doing business with you.
8 ข้อนะผมเงื่อนไขคือข้อแรกต้องทำการลักพาตัวนักเรียนก่อนนะผมโอเคก็วิธีการก็จะอยู่ในส่วนของลักพาตัวข้อ2คือ ไปที่บ้านของคุณเองแล้วก็ทรมานให้ถึง0แต้มข้อ3คือเมื่อถึง0แล้วให้พามาโรงเรียนโอเคพาคนที่สติหลุดมาโรงเรียนแน่นอนข้อ4คือถ่ายใบหน้าและวัตถุข้อ5คือหยิบอาวุธที่ของแหลมขนาดเล็ก2อันข้อคือรอจนกว่า raibaru จะไม่ยุ่งที่จะคุยกับโอซนะหรือรอตอนโอซนะทำอย่างแทนก็จะสั่งการให้ตัวนักเรียนไม่มีสติคนนั้นน่ะเอาอาวุธไปแล้วก็บอกให้จัดการโจมตี raibaru ข้อ8คืออ๋อไอตอนที่จิ้มหลังอ่ะนั่นแหละจังหวะนั้นในการฆ่าอ๋อเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวค่อยๆทำทีละข้อแล้วกันนะผมแล้วก็ตัวนี้ก็ต้องใช้เวลาในการทำเยอะนะ น่าจะนานอยู่เดี๋ยวเราทำไอ้พิษก่อนนะผมแล้วก็ตอนนี้เผลอเดี๋ยวนะจะว่าไปถ้ากรณี อยู่คนเดียวอ่ะกรณีอย่างเงี้ยอาจจะใช้ตอนยาวางยาน่าจะได้ใช่ไหมเฮ้ยผมรู้แล้วเดี๋ยวผมทำการวันนี้ผมทำการทั้งวางยาพิษแล้วก็อาจจะลักพาตัวด้วยถ้าเกิดเป็นไปได้เองนะผมอ่ะน่าสนใจเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราเริ่มจากการที่ไปขโมยกุญแจกันแล้วกันนะผมจะประหยัดพลังงานและเวลาแน่นอนโอเคประหยัดเวลานะโอเคเราจะมาขโมยกุญแจแน่นอนโอเค Q Q ที่หนึ่ง Q ที่หนึ่ง Q 3 Q E Q โอเคเรียบร้อยกุญแจโดนโดมาอย่างแนบเนียนเขาไม่รู้ตัวนะผมเปิดมาแล้วก็มาเอายาเนี่ยยาเบื่อหนูใช่ไหมคือน่าใช้แทนยาไอ emetic ได้แน่นอนยาเบื่อหนูเขาว่างั้นก็โดมาแล้วเสร็จแล้วปั๊บแล้วก็รอตอนเที่ยงค่อยวางยานะผมระหว่างนี้ผมก็เดี๋ยวต้องไปถ่ายหน้าโอเคลืมถ่ายหน้า raibaru มาเดี๋ยวไปถ่ายก่อนนะจะบอกว่าตอนนี้ raibaru ไปที่ชมรมยาวๆปะ เฮ้ย อยู่ยาวจริงจังวะเนี่ยอยู่ยาวเลยอ่ะแบบอยู่ทั้งวันเลยเหรอเฮ้ยกลายเป็นแบบโอ้โหเฮ้ยกลายว่า raibaru สอนทั้งวันเลยเหรอวะว้าวเฮ้ยเจ๋งโอเคเก็บอ่ะเรามาเก็บใบหน้า raibaru ใบหน้าโอเคปัญหาคือ raibaru มีค่า reputation บวก100นั่นเองนะผมนั่นคือปัญหาถ้าเราจะนินทาเธออ่ะสมมติเรานินทาเรานะผมสมมติเรากด gossip ตัวละครนะผมโอเคเราเลือกเนี่ย gossip คนนี้นะผมอันนินทาเรื่องคนนี้ก่อนนะผมพระเจ้าช่วยแย่จังเลยแกเนี่ยเหลือ99จาก100ลดมาแต้มเดียวแปลว่า step 2ที่เราต้องทำอ่ะเราต้องจัดการหลายอย่างนั่นเองนะผมโอเคเราต้องไปมีกับตัวละครเยอะๆเลยเพื่อที่จะ gossip แรงกว่าเดิมมากขึ้น join gaming club แล้วไปเล่น social game โอเคแล้วก็รวมถึงอ่านมังงะผู้ใหญ่รวมถึงเราต้องชื่อเสียงเยอะกว่านี้ด้วยก็คือวันนี้ผมว่าจะนี้นะผมว่าจะคุยทุกคนนะผมอ่ะคุยกับตัวละครแล้วก็คอมเมนต์เรื่อยผมต้องการแต้ม reputation เยอะกว่านะผมเพื่อที่จะน้อยได้เป็น2แต้มถ้าเกิดเราชมนะเนี่ยระหว่างว่างๆผมจะลองไปชมทุกคนได้ทำได้นะผมคือเดินเนี่ยเดินไปทัวร์กดคอมเมนต์ทุกคนก่อนนะผมเพื่อที่จะให้ค่าชื่อเสียงของเรามากกว่านี้นะผมสัก50อาจจะได้หรือก็ขึ้นไปให้แต้มอยู่เหนือกว่าไอตัวชมพูฝั่งนี้กันนะผมน่าจะได้อยู่เนาะแล้วก็เนี่ยเดินหาใครเจอใครแล้วก็กดทักทายทุกคนแล้วกันนะผมเป็นการปั๊มแต้มแบบสุดติ่งนั่นเองนะผมแล้วก็เดี๋ยวลองจอยนี่แหละชมรม gaming ด้วยนะผมนั่นเองนะไหนก็ไหนๆแล้วมาขอจอยด้วยครับเดี๋ยวลองเกมโซเชียลบางอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงนะผมโอ้โห นี่ไงเกมอย่างเยอะนะโอเคข้อนี้ใช่ไหมโซเชียลเพิ่ม social stat นี่ไงอ๋อ interact เราได้แต้มเยอะโอเคเล่นนะครับเล่นนะดูซิว่าจะได้แต้มเล่นเกม <laughs> โซเชียลเหลือเกินเนี่ยเกมนี้เนี่ยเพราะว่า up ไว้นะผมนี่ผมไม่ชัวร์ได้กี่ครั้งแน่นอนเดี๋ยวเราลองก็ได้ว่าถ้าเกิดสมมติเราคุยอย่างนี้มันจะอันนี้คุยแล้วนะโอเคมีคุยแล้วหลายคนผมก็ต้องมานั่งคุยคนใหม่ๆแน่นอนเพิ่มไปเนี่ย2แต้มอ๋อพอเราไลฟ์โซเชียลปั๊บเราคุยกับคนอื่นแล้วมันจะได้ทีละ2แน่นอนโอเคโอ้ เฮ้ยดีกว่าเดิมเยอะเลยถ้าอยากทำตามให้ทำการเข้า Gaming Club ก่อนนะผม Gaming Club ดีมากจริงนะมันได้ทุกอย่างนั่นเองนะผมแล้วก็มาชมทุกคนเรียงตัวที่เราหาเจอนั่นเองนะผมมาไล่ชมนะเคได้ชมเรื่อยๆนะผมให้แต้มเราพุ่งไปถึงแถบชมพูทางฝั่งไอ้ซ้ายล่างไปทางฝั่งขวานั่นเองนะผมน่าจะ33บวกผมว่านะผมเนาะน่าเหล่านี้ก็คือมานี่ถือว่าคนนั่นเองนะผมขึ้นไปถ้าเกิดเราไม่ทำให้ใครเห็นตอนเราไม่ดีหรือพลาดนั่นเองนะผมน่าจะขึ้นได้เร็วอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวขอเวลาตรงนี้ในการทัวร์โรงเรียนสักครู่นะครับผมเดี๋ยวกลับมาแล้วกันแค่นี้ผมชวนทุกคนได้ทำได้นะผมแล้วก็ทำ quest คร่าวๆของตัวละครบนตัวบ้างก็คือให้มีมิตรภาพเพิ่มเติมนิดหน่อยคือยังไม่ทำเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้เวลานานมากนะผมตรงทั้ง8 โมงเช้าใน game นะกันนี้ก็ เดชั่นนี้82นะผมก็น่าจะถือว่าเยอะพอสมควรที่จะทำให้แต้มตอนนินทาเยอะกว่าเดิมนั่นเองก็เดี๋ยวเก็บโอกาสนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคตอนนี้ผมข้ามมาตอนเที่ยงก่อนนะผมรอจังหวะตอนวางยา raibaru ซึ่งไงดีวะโอเคตอนนี้ผมต้องทำการหัวเราะล่อ raibaru จังแน่นอนผมก็นี้ได้ปะฝั่งนี้ raibaru จัง raibaru จัง <laughs> ไม่หันมาเลยอ่ะ ไงดีวะเขาบอกให้วางยาตอนที่ raibaru จังเผลออ่ะ มันเผลอตอนไหนวะ ผมไม่เห็นมันเผลอเลยใช่ไหมโอเคผมลองใช้วิธีนี้ดูคือเราจะทำการกด drop ของนะโอเค แล้วก็ หัวเราะให้มันแบบแบบว่าได้ยินแบบดังๆกันนะผมโอเคอ่ะอย่างนี้ให้มันมองเราแปลกๆเสร็จแล้วมันน่าจะเห็นของหน้าปะคัตเตอร์ตกอยู่ไม่เห็น อิบอายแล้วไงเธอเห็นด้วยได้โปรด มันลบมาเรื่อยๆเนี่ยมันเห็นไหมแน่เห็นของไม่ แล้วผมจะล่อมันยังไงอ่ะเดี๋ยวผมลองวิทยุแล้วกันนะผมวิทยุน่าจะได้ปะใช่ไหมเปิดสิ
Nope.
ทาโร่ได้ยินไม่เอาทาโร่ ไม่เอารุ่นพี่สิวะ ลองไกลๆตรงนี้นะผม มีใครได้ยินเลยเว้ยเฮ้ยตรงนี้ก็ยังไม่ได้ยินอีกตรงนี้ โอสนาได้ยินแล้วอ่ะคือผมวางยาแล้วบุรุษไม่ได้ทุกคนไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ยินไม่สนใจเลยทั้งสิ้นเลยแล้วเกมบอกว่าทำได้เอารุ่นพี่มาเฉย วางรุ่นพี่ไม่มันทำไมรุ่นพี่ก็ไม่เห็นมีวางยาตอนนี้กดล่อมาเลยเนี่ยทำไมอ่ะเฮ้ยโอเคถ้าผมลองนี้ผมไม่สามารถจะล่อแล้วอุจังได้เลยนั่นเองนะผมด้วยวิธีไหนก็ตามทั้งหัวเราะล่อเสียงวิทยุล่อของวางต่อหน้าแล้วล่อยังไม่มีปฏิกิริยาด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> แล้วต่อให้เมื่อกี้ล่อได้ที่เห็นอ่ะว่ารุ่นพี่ไม่ได้ทิ้งเบนโตะไว้บนพื้นนั่นเองนะผมก็แปลว่าระวังยาให้ใครไม่ได้เลยด้วยซ้ำผมว่าจะทำอีเวนต์และพัดตัวก่อนแล้วกันนะผมเอาเป็นเดฟฟูนี่แล้วกันนะจ๊ะเธอกับ190กันนะเพื่อให้ลองดูแต้มว่านินทาและบุรุษจังเป็นไงบ้างตอนนี้นะผมตอนนี้ผมพัฒนาเรเวชั่นแล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะเองนะครับผมลองนินทาซิดูซิลดแต้มกันแน่นะผมมาลดไป4แต้มว้าวเป็นมิตรกับตัวละครนี้ด้วยนั่นเองนะผมทำให้ได้แต้มเยอะนั่นเองนะผมโอเคเดี๋ยวตัวละครเรา follow me มานะตอนนี้ผมวางแผนไว้ว่าจะเนี่ยลักพาตัวตัวละครนี้นั่นเองนะผมไม่รู้จะได้ไหมเดี๋ยวลองดูแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ผมได้แต้มกนมาพอแล้วที่จะอันนี้ด้วยเอายาเนี่ยซีเทีฟนะผมในการลักพาตัวนั่นเองนะผมมาเราจะดึงเธอลงมานะผมให้เธอมาโดนลักพาตัวเป็นเหยื่อคนแรกของเรานั่นเองนะผม Welcome Daphne to ห้องประหารโอเค ก็ เหลือโอเคผมลืมค่า biological โอ้ค่า bio ต้องเนี่ยนะต้อง increase ค่า bio ด้วยนะพระเจ้านะวันนี้ไม่ได้โอเคโห คือตอนนี้ผมทำอีเวนต์ไอตัวอันนี้ไงไอ shame และบรูแล้วมันต้องใช้ไอ gossip ซึ่งเราก็ไปเมื่อกี้ไปใช้ gaming club skill แล้วไงไอโซเชียลนะผมว่าผมต้องเน้นไปที่ biological ตอนวันต่อไปดูว่าจะได้ไหมด้วยนะผมไม่ชัวร์ผมจะ buff ทันไหมนะผมเดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้ทีหนึ่งแล้วกันว่าแล้วตัวพรุ่งนี้มันจะได้หรือเปล่าแล้วก็ยาน่าจะอยู่ในตัวเราใช่ไหมผมไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดว่ากลับบ้านไปมันจะยังอยู่ในตัวเราหรือเปล่าด้วย โอ้เริ่มลำบากชีวิตตอนนี้
2 hours later.
โอเคผมใช้เวลาไม่นานนะผมในการจัดการผมมีตัวละครบางตัวที่ทำได้นะผมจริงคิดว่าคนทำมากกว่านี้แต่ผมคิดว่าคำนวณแล้วน่าจะได้อยู่นะผมในการทำให้ตัวละครนินทาแล้วได้แต้มต่ำกว่า33ลบ33ได้นั่นเองนะผมก็เลยคิดว่าพอก่อนแค่นี้กันนะผมเพราะมันเสียเวลานานมากจริงโอเคคือวันนี้ผมจะแวะไปที่ร้านขายกางเกงในนั่นเองนะผมตรงนี้นะผมโอเคเราจะมาเลือกซื้อตัวกางเกงในนี้นะผม Skimpy Sexy Panty นั่นเองนะผมมาโอเคเสร็จแล้วว่าต่อมาผมก็ทำการเปลี่ยนกกนใหม่เป็นอันนี้นะครับผมกางเกงในสลับใส่ในห้องนอนไม่ใส่ไปโรงเรียนนะครับผมแต่เราใส่ทำไมในเมื่อเราได้ค่านินทากว่าเดิมมากขึ้นนะผมเพิ่งรู้ค่านินทามีค่าขนาดนี้ด้วยนะผมแล้วก็ลองดูซิถ้าเกิดคุยตัวละครนี้นะผมโอเคก็10ยังคุยได้อยู่อ๋อ โอเคเพราะนินทาตัวละครได้ทุกวันนั่นเองนะผมไม่ต้องนินทาวันเดียวก็ได้งั้นแปลว่าเมื่อวานคุณนินทาไว้ด้วยนะผมนั่นเองแต่ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรเรานินทาวันนี้เต็มที่กันนะผมมาเรานินทาเราดูที่ว่าตอนนี้95เราได้ buff หลายอย่างนั่นเองเพิ่มเติมนะผมลดคะแนนถ้าเกิดนินทาเราจังเพิ่มนะผม4แต้มเหรอเอ๊ะผมใส่กกนเพิ่มมานะอีกอันนึงมันได้แค่4เองเหรอวะไม่น้อยจังเลยอ่ะ อาจได้แค่ทีละ4สุดๆไปดูซิค่อยๆนินทาไปเรื่อยๆนะโอเคนี่3โอเคคนนี้3คนนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนนะโอเคแปลว่าผมคนนี้นินทาเมื่อวานไว้ก่อนแหละผมว่าเนาะเพราะว่าถ้าทำวันนี้วันเดียวน่าจะไม่ไหวอ่ะผมว่าผมจะโดด save เมื่อวานนี้แล้วไปไล่นินทาคน เมื่อวานแล้วกันนะผมแบบทั่วๆแล้วก็กลับมานินทาต่อวันนี้ทีนึงแล้วกันนะผมโอเคหลังเลิกเรียนผมใช้คอมพิวเตอร์ได้ด้วยเหรอหรือผมโหลด save มาเลยใช้ได้วะ โอเคไม่แน่ใจแต่ผม boost ค่า biology เข้าได้นะโอเค ลอง boost นะผมอาจจะได้แล้วนี้ถ้าเกิดค่านี้พออาจจะรับตัวได้วันนี้เลยปะ เพราะว่า up ไปนะผมโอเคเดี๋ยวผมขอกด follow กันนะผมสังเกตว่าตอนเข้าไปเนี่ย biology เข้ามันได้แล้วตอนนี้ผม up buff เพิ่มแล้วก็ตอนนี้ผมเกือบทั่วทุกคนที่ผมทำได้วันนี้แล้วผมไปเนี่ยไปนั่ง gossip ตัวละครนะผมตอนเนี้ยลบ18แล้วนะผมคือผมว่าวันนี้ได้ทั้งคู่เลยตั้งแต่วันจันทร์น่ะถ้าเกิดผมทำดีๆนะผมเดี๋ยวจากการชมรมกีฬาต่อน่าจะได้พอดีผมว่านะผมน่าจะครบผมว่าวันนี้ทีเดียวนะโอเคมาปิดประตูนะผมมารับประตูนะครับผมทุกอย่างครบใช่ไหมมา จูจู ก็ถือว่าไม่ยากนะ <laughs> เราแล้วนึกว่ายากกว่านี้โอเคแต่วันจันทร์ได้เลยก็คิดว่าน่าจะคำนวณเวลาแล้วทุกอย่างจากการกับตัวเราดูเนี่ยน่าจะได้ครบนั่นเองนะผมมาแล้วก็ลากตัวละครไปใส่ในนี้นะครับผมดำไว้หลับให้สบายนะ เดฟนี่จ้า โอเค perfect นะได้อยู่ปะ21แล้วโอเคได้ผมว่านี่ผมขาดประมาณ 4-5 คนน่าจะได้นะโอเคถ้าผมคุยตรงนี้แล้วก็ gossip ได้ปะวะลบ24แล้วโอเคได้อยู่ถึงค่า reputation ผมจะหายไปลบไปตอนนี้แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนวันมันเลยยังไม่อยู่สถานะที่ว่าไอติดสถานะตรงกลางแน่นอนเพราะเรานินทาเยอะนินทาค่าไอตรงนี้มันลดลงเรื่อยๆพอเรานินทาปั๊บชื่อเสียงเราก็แย่กว่าเดิมนั่นเองนะผมต้องรีบทำเนี่ยแหละ27แล้วโอเค27แล้วอีกแค่3คนนะผมโอเคนายด้วยหัวขาว นินทานะครับผม30แล้วโอเคผมรอ2คนนะผมคือคนนี้ขึ้นมาแล้วก็คนที่ว่ายน้ำตรงนู้นก็น่าจะเรียบร้อยนะผมเพราะหนุ่มหัวดำก็10เรื่อง raibaru จังอีกทีนึงนะครับผมลบ33แล้ว โอเค แล้วเหลือแค่รอหัวเขียวนั่นเองนะผมขึ้นมาจากศาสตร์แล้วก็นินทาส่งท้ายนั่นเองนะผมมาครับคุณโซโรหัวเขียวขอคุยด้วยหน่อยแก ก็10นะครับผม raibaru โอเคเรียบร้อยลบ37เรียบร้อยนะผมชื่อเสียงตอนนี้ raibaru ตกพวบพวบพวบนะผมมาวันนี้แล้วกลับบ้านไปนะครับผมแล้วก็ อันนี้คืออ๋อโอเคสมาชิกชมรมหายไปคนนึงนั่นเองนะผมก็เลยปิดตัวชมรมไปแล้วก็อาโนะแอบมาโรงเรียนเพื่อที่จะมาลักพาตัวเหยื่อนั่นเองนะครับผมแล้วก็ข้ามวันโอเคข้ามวันเลยนั่นเองแค่นี้ผมต้องเลือกระหว่างไปโรงเรียนเพื่อดูอะไรอุจังเลยดีไหมหรือว่ามาตอนนี้ดีทรมานก่อนดี ว่าเราควรทรมานก่อนใช่ไหมอย่างน้อย1ชั่วโมงคือ5%เองเหรอวะโอเคอุ้ยเดี๋ยวนะโอเคกด X ได้อยู่นะผมโอเค ยังกด X ได้อยู่ก็เสร็จสิครับอู้ เฮ้ยตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ได้โอเคสุดคือยังได้อยู่นะโอเคแปลว่าเราจัดการฆ่า raibaru จังตอนนี้ได้เลยว้าว งั้นจัดไป จัดมา โอเคนี่ไงยังอยู่โอเคโอเคโอเคคุยอีเวนต์วันอังคารยังมีแต่ว่า raibaru จังเปลี่ยนไปนะผม <laughs> เอาหน้าซุก ต้นไม้แทนแล้วอะเอาจริงช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมทรมาน raibaru จังค่อนข้างมากนะผม ทำเธอเศร้าแต่ไอตอนที่แล้วที่แบบว่าฆ่าโอซาก็เศร้า ได้ข่าวรุ่นพี่ไม่เศร้าด้วยซ้ำตอนหลังจากนั้น <laughs> รอบนี้ก็เศร้าว่าชื่อเสียงไม่ดีนั่นเองนะผมเดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ raibaru จังตอนที่มาคุยด้วยกันนะผมตัวละครดิชั่นกันแน่บ้างเมื่อชื่อเสียงของตัวละครมันแย่แล้วแล้วก็อาจจะบอกว่าอยากออกห่างอุ้ยเดี๋ยววิ่งเลยเฮ้ยวิ่งถอยเฮ้ยเดี๋ยววิ่งเร็วมาก <laughs> เร็วอ่ะ ไม่อยากอยู่ใกล้นะโอเคแล้วอยากจะรีบไปมากๆนะผมไม่อยากอยู่ใกล้ๆจริงแบบอยากอยู่ห่างๆเพื่อไม่ให้ชื่อเสียงมันแบบแพร่ใจไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วไปแบบ
Osana?
ไวมากแต่เปลี่ยนใจกลับที่เดิมก่อนนั่นเองนะเพื่อที่จะคุยกันก่อน
I've been thinking, and it would probably be best if...
อ๋อ เฮลส์นะเธอคิด ว่าจะดีกว่าหรือเปล่าถ้าเกิดว่าพวกเรา
Don't.
อย่า นะ
I know what this is about.
ฉันรู้ว่าเธอพูดอะไรกันแน่
It's those stupid rumors, right?
เป็นแค่ข่าว ลือโง่พวกนั้นเองเหรอฉันไม่แคร์หรอกนะเว้ยรู้ ไหม
Care what people are saying.
คนอื่นเขาพูดกันแน่ก็ช่างมันเธอเป็นเพื่อนของฉันฉัน
My friend.
ไม่มีทางทิ้งเธอหรอกนะรู้ไหมเข้าใจไหม
I'm not going to abandon you. You don't understand.
เธอไม่เข้าใจ
If you're seen with me, you'll become a target too.
ถ้าเธออยู่กับฉัน แล้วก็เธอโดนเล็งต่อไปได้ นะ
I don't want you to get dragged into my mess.
ไม่อยากให้เธอโดนลากไปด้วยกับเรื่องพวกนี้
Already told you.
ฉันบอกเธอแล้ว ไงว่าฉันไม่แคร์
I don't care. I won't desert a friend just because of some petty drama.
ฉันไม่ ทิ้งเพื่อนเด็ดขาดหรอกนะแค่เพราะว่า มีคนดราม่าใส่
Osana,
อะไรเงี้ยโอซนะ
it's not your choice to make.
นี่ทางเรื่องของ เธอนะ
I've already made my decision.
ฉันตัดสินใจแล้วต่างหาก ล่ะเพราะงั้นได้
Please, just
โปรด
let me be alone.
ทิ้งฉันไปเถอะนะ
Raibaru, I...
Raibaru ฉัน แต่ฉันพูดไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยให้ตายสิ เอาว่าถ้าเกิดเธอเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็บอกฉันได้เสมอนะ
You change your mind.
ไม่ว่าก็ตามอ่ะฉันอยู่ข้างเธอเสมอนะแน่ๆเลยไม่ทิ้งเธอไปไหนแน่ๆอ๋อ
You know. I'll be at your side in a heartbeat.
โอเคแล้วลูกก็วิ่งหนีไปเลยนะโอ้โห จิตใจดีนะแกจิตใจดีแล้วในที่สุด raibaru จังก็ตีตัวห่างมาจากโอซานะนั่นเองนะครับผม ด้วยวิธีนี้นั่นเอง ใช้ได้ที่เราลองมาก็คือคุ้มค่าเสียเวลานั่นเองนะครับผม แล้วรู้สึกว่าไทม์ไลน์ของตัวโอซานะจะเปลี่ยนไปตอนที่ raibaru ไม่อยู่ด้วยก็คือโอซานะจะเดินเวียนเทียนรอบชั้นแรกนะผมคือแทนที่จะอยู่ใต้ต้นไม้รอคุยกับใครก็ไม่มีแล้วตอนนี้ก็เลยว่าง ก็คือเหมือนกับว่าไม่เชิงว่างคือเหมือนกับว่าหา route ที่เดินแล้วมีคนอยู่แหละผมว่าเนาะเพราะตรงนั้นเป็นตรงที่โอซานะมันอยู่กับ raibaru มันมีคนคุมได้ raibaru อยู่ก็ปลอดภัยตอนนี้ไม่ปลอดภัยแล้วก็เลยต้องมาเดินแบบว่าเดินไปเดินมาเพื่อหา route ที่มีคนเดินขวางเยอะๆจะได้ฆ่าลำบากนั่นเองนะผม ก็คือต่อให้ไล่ raibaru ไปก็ยังไม่ง่ายดีนั่นเองนะผมโอเคมาเดี๋ยวผมทำการต่ออีเวนต์ของมาสเตอร์เลยแล้วกันนะผมคือจากการกำจัด raibaru ดูว่าทำได้ไหมจริงๆที่เขาว่ากันเนาะก็คือตอนเนี้ยเรามีอาวุธ2อันแรกตอนนี้ก็มีทั้งอาวุธมีดสั้น2อันเนาะในตัวเราก็คือตัว มีดทำครัวกับมีด ชลม ลึกลับนั่นเองนะครับผมได้เวลาส่งต่อมีดให้คุณเธอแล้วเอาไปฆ่า raibaru นะครับผมโอเคจัดการส่งต่อ สั่งการได้ครับผมฆ่า ฆ่า ฆ่า จัดเลยแต่ที่เขาบอกว่าการที่เราจะฆ่า raibaru ได้ก็คือต้องให้ตัวนี้จัดการหนึ่งทีก่อนแปลว่าต้องมีการมีฉากรับมือผมเดาแน่คล้ายฉากที่เราเป็นคนจัดการ raibaru แต่ว่าเราโดนขวางเนี่ยก็คือฉากจับมือแล้วก็โดนโอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวนะทำไมมันติดตรงนี้คืออะไร ประตูเปิดไปสิแกที่เดิมก่อนที่เดิมโอเคมาเดี๋ยวราดูฉากนี้นะผมฉากเผลอเลยนี่ไงจับแล้วโอเค จะจัดการฉันใช่ไหมคิดว่าทำได้งั้นตอนนี้ โอเคสู้กลับไปนะผมเราแทงจุก จิ้มนี่ไงอ๋อแค่นะ เอาแค่เราจิ้มนิดเดียวเดี๋ยวนะเมื่อกี้แค่เราจิ้มปะใช่ไหมเราแค่กดจิ้มไปแล้วหลุดจากไปนะผมคือไอ้ฉากจิ้มมันแค่ เหมือนในมอดใช่ไหมอ๋อคือเราไม่ได้ฆ่าแล้วแค่เหมือนกับว่าแทงทีเผลอให้เขาเผลอเลยตกใจหันมาเราแล้วก็โดนมาสเตฟฆ่าแทนอ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับผม มันก็แปลกๆดีนะผมว่าแต่ก็ถือว่าแต่ที่เราคิดไว้ก็ผ่านนะผมแล้วกันส่วนโอซานะก็เดินชิวเนาะตอนนี้อยู่ชั้น3แล้วคือมันทัวร์อ๋อคือทัวร์ทุกชั้นได้ไหมตั้งแต่ชั้น1 2 3แบบดูโรงเรียนอันนี้ว่างๆไม่มีเพื่อนอยู่แล้วก็เดินแบบหาเพื่อนเพื่อนเผื่อเจอเพื่อนเพื่อนอะไรนี้ใช่ไหมแก ไม่รู้เพื่อนเก่าได้จากไปแล้วด้วยพลังมาเซฟนั่นเองนะครับผมนอนอยู่นู่นเดี๋ยวผมจะลองข้ามเวลาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโอซานะกันนะผมว่าจะมีว่า reaction อะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมอุ้ยแล้วจะไปมึงเห็นโต๊ะอะไรหรือเมื่อกี้มีข้อความอ๋อใช่ถ้าเกิดค่ารถต่ำกว่า33มันจะมีการเขียนใช่ไอ้ผู้หญิงแก๊งบูลลี่เขามาเขียนโต๊ะโอเค เรียบร้อยนะผมเจอศพแล้วก็ค้นพบตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุคดีนะครับผม ก็เจอศพเหล่านี้อาวุธฆาตกรรมก็อยู่ในมือนะผมมีรอยเลือดตามนี้ซึ่งตรงกับอะไรวะน่ะเดี๋ยวนะไม่ภาพเป็นลูกกกน
What?
What is that ในภาพมันคือคุ้นๆ Wait what โอเคแล้วก็เอา อ้าว อ้าว แล้วแต่เห็นกกนปั๊บ game ค้างมาเลยนะผม game ไม่คืบหน้าต่อจากนี้ด้วยผลบางอย่างโค้ดไม่ทำงานเหรอ ทำไม โอเคแล้วนี่ผมทำการเปลี่ยนใหม่เป็นลองปล่อยให้ raibaru จังรับมือดูเฉยๆนะผมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปจิ้มอีกทีนึงอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมจะเป็นกรณีไหนกันแน่ผมอยากรู้เหตุการณ์หลังจากที่ไมสเตอร์จัดการ raibaru ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมจะมีการจับกดแล้วก็ได้ตรวจหรือเปล่านะเองนะแล้วก็จะมีใครตายหรือไม่นั่นเองนะผมโอเคมาเราลองสั่งการไปดูแล้วก็ตามติดชีวิตของเดฟฟินี่แล้วกันนะผมโอเคเดฟฟินี่เข้ามาแล้วแทงแล้วนะโอเคฉากเดียวกันนะผมที่คุ้นเคยเขาได้ไม่ช่วยแทงให้หรอกนะให้เธอรับตากรรมของเธอเองนะผมโอเคเธอดันไปเรียบร้อยแล้วก็เมินนะเดินผ่านไปเลยแล้วก็โอเค ก็คือตัวละครเข้าตายต่อแล้วก็ไม่สนใจเลยนะคือแล้วดูจะเดินเมินเฉยๆแบบไอ ignore everything นี้ไม่ได้นะ ignore มากเลย คือไม่สนใจเขาไม่สนใจว่าตัวละครจะตายฮะหรือไม่ตายใช่ไหมหรือเขาไม่รู้ซ้ำว่าตายไม่ตายนั่นเองนะผมก็เลยแบบปล่อยผ่านคือนี่การปล่อยผ่านแบบจริงๆจังๆเนี่ยนะแบบไม่สนใจเลยอ่ะปล่อยศพนอนอย่างนั้นแอ้งแม่งงั้นต่อไปอ่ะเมินแล้วทำไมกรณีกับเรานี่จับกดแบบเต็มที่เลยวะกรณีกับคนอื่นนี่กับเมินเฉยเพราะอะไร แล้วกับเรานะเจเนี่ยจิ้มเอ้า ฮะ จิ้มเดี๋ยวนะจิ้มได้เดี๋ยวนะตอนนี้จิ้มโอเคเจอศพคุณเจอศพแล้วจิ้มเหรอเฮ้ยแล้วทำไมมันตอนนี้มันจิ้มอ่ะอ้าว wait what wait what เราจิ้มกับเธอได้โอเคคือเราเป็นอีเวนต์จิ้มแล้วเนาะตอนนี้คือตัวละครเขาให้จิ้มนะโอเคจิ้ม คือทำไมมันเป็นจิ้มแทนล่ะมันไม่ยอมตายด้วยโอเคเราลองหัวเราะให้เขาเห็นอาวุธหน้าผมแล้วกันนะ ไม่สนใจว่ะคือเธอเมินในสิ้นเชิงอ่ะ คือเธอเมินจริง จิ้ม แล้วเราลองงี้แมนเราลองฆ่าใครได้คนหนึ่งแล้วลากมาต่อหน้าต่อตาแล้วกันนะผมว่าเธอจะสนใจเราบ้างหรือเปล่าขอโทษทีนะแต่เธอต้องเป็นเหยื่อละแกมาเราจะลองดูว่าถ้าเกิดสมมติเราลากศพมาต่อหน้าเธอเธอจะสนใจศพนี้หรือไม่แล้วกันนะครับผม Are you care? You don't care? เอาจริง
Really, nigga?
คือไม่แคร์แล้วจริงๆเหรอเนี่ยจริงจังนะจิม ก็ไปดูสายตาเดี๋ยวผมสายตาแบบช่างแม่งโลกใบนี้มันมีอะไรดีเลย ข้างหน้าศพก็ยังไม่สนใจจริงๆนะเนี่ยศพไม่สนใจไม่แคร์ทั้งสิ้น ฮัลโหลข้างหน้าเธอเป็นศพนะเนี่ยรู้ไหมศพไงเอาตัวเริ่มหาเอาซับตรงนี้นะครับผมมาปิดประตูอาแช่อาจิมแทงมีใครรู้ด้วยซ้ำ อันนี้เอาฮาเนี่ยอันนี้เอาฮาเราแค่แทงแล้วก็หนีมาโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเรามาก่อนนั่นเองเนาะโอเคผมจะรีบไปที่ห้องน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำฐานทิ้งไปนั่นเองนะผมดูว่าจะรอดไปได้หรือไม่นะผมว่าน่าจะรอดอยู่แล้วสภาพตอนนี้คือแบบเราเนียนมากเลยผมจริงโอเคอาบน้ำอาบท่าให้สะอาดนะผมสดใส ร่างกายไร้มลทินนะครับผมถ่ายศพไปก็ถอยถ่ายไปเนาะตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะว่าเราแค่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปเผาก็เรียบร้อยแล้วผมว่าเนาะโอเคอ่ะเอาเสื้อผ้ายัดเข้าไปในนี้อย่าลืมอาวุธด้วยนะผมที่เป็นของคดีฆาตกรรมต้องเปลี่ยนไว้ต้องทิ้งไว้อย่าให้เขาดูแล้วก็กด activate ไปแล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างชิวๆนั่นเองนะครับผมโอเคเราเคลียร์เรื่องเดียวคือ Society นะครับผมส่วนอาวุธเราก็เคลียร์แล้วปะผมว่าผมเคลียร์นะแต่อาวุธอันนี้โอเคคืออาวุธนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะผมอันนี้ไม่เกี่ยวกับเราก็ไม่เป็นไรก็ได้ตอนนี้ของเราไม่น่าจะมีด้วยนะผมเพราะว่าศพนี้ไม่มีปัญหาอะไรส่วนศพข้างบนก็ไม่มีใครรู้หรือมีคนรู้ก็ ไม่มีหลักฐานว่าเราทำนะตอนนี้เราเคลียร์หลักฐานตรงนั้นแล้วศพของโอสนาก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแน่นะผมอาจจะมีคนรู้บ้างแต่ก็ <laughs> คนรู้ก็คือบอกไม่กี่คนเองนะผมใครไม่รู้ว่านอนอยู่นี้ข้างบนก็แล้วหนูก็น่าจะปลอดภัยได้เช่นกันนะผมเลยคิดว่าน่าจะรอดไปได้เนาะแล้วก็ โอเคอ๋อมันขึ้นเนี่ยว่าห้ามเข้าเรียนตอนนี้ไม่ได้เพราะว่ามีคดีเกิดขึ้นแล้วนะผมก็เลยต้องรอคดีมันผ่านไปนั่นเองแล้วก็ประมวลผลตอนท้ายนะครับผม ตอนมาถึงโรงเรียนแล้วนะผมซีบักไหมรอบนี้เจอรูปเปื้อนเลือดของเดฟูนี่ แล้วตรงกับโอเคมันเป็นเลือดบัคเดฟูนี่อีกแล้วครับผม แล้วก็เดฟูนี่อีกแล้วทีหนึ่งเดฟูนี่อีกแล้ว รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวผมไปต่อหน้านี้ไม่ได้นานนี้ นานนี้ game มัน bug เยอะครับผม ในเขาบอกตรวจ bug แล้วไม่จริง bug อีกแล้วแก โอเควันนี้ก็เป็นการ review bug ในนะผม bug ของ My Slave และการจัดการกำราบ raibaru จังซึ่งกำราบได้ปั๊บ raibaru จังทำให้เกม bug ผมว่านะผมเนาะ โอเคผมก็ ESC แล้วก็ Restart Reset Save แล้วก็ช่างมันนะผม <laughs> ปล่อย save นี้ไว้แล้วกันอันนี้เป็นการจัดการรับมือกับ raibaru นั่นเองนะผมที่ผมมา review วันนี้แล้วกันนะผมก็เดี๋ยวรอติดตามใน Simulator part หน้าต่อแล้วกันนะผมวันนี้แค่นี้ก่อนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เคยกลับบ้านอย่างเงียบๆนะผมวางแผนบางอย่างที่โหดร้าย มีอะไรปะคาซินอุ้ย
Osana, dinner's ready.
โอซานะมื้อเย็นพร้อมแล้วนะ
Osana?
โอซานะ อุ้ยว้าว